สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมรถหมดสัญญาเช่านะครับผมวันนี้แซมพามาดูรถเตรียมส่งมอบอีกหนึ่งคันนะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้ Revo Smart Cab นะครับผมปี สองพันสิบแปด นะครับ เลขไมล์ เก้าหมื่นสองพัน นี่คันนี้เลยนะครับ เป็นตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดานะ คันนี้ได้เกียร์หก speed ด้วยนะครับผมสวยๆเลยนะครับ นี่ปิ๊งเลยนะครับคันนี้ สวยงามเลยนะครับผม คันนี้ลูกค้าออนไลน์นะครับ จองออนไลน์เข้ามาเลยนะครับ จากจังหวัดระยองนะครับผมก็ติดตามแซมมานานนะครับ แล้วก็เชื่อใจแซมให้แซมดูรถหารถให้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับผมพรุ่งนี้เจอกันนะครับผมมาดูเหมือนเดิมครับ เช็คให้เหมือนเดิมไม่ต้องกังวลไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ในเรื่องของพวกระบบไฟต่างๆ หรืออุปกรณ์ต่างๆนะ เช็คให้หมดนะนี่ปิ๊งมากๆนะครับ แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้นะครับ ถ้าคันไหนแบตอ่อนแบตเสื่อมเปลี่ยนให้นะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับผมดูฝาเฝอสวยมากนะครับ นี่เนี่ยฝาไม่เงานะเนี่ย recheck ให้ลูกค้าเรียบร้อยหมดนะครับ นี่นะเนี่ยอยู่เส้นยานงยาแนวต่างๆนะครับ ดูหัวน็อตสวยมากนะเนี่ยข้างในสวยงามเนี่ยเหมือนเดิมเนี่ยตากงตาไก่แซมดูให้หมดนะ แก้มเดิมๆเลยเนี่ยดำสนิทนะ หัวน็อตนี่น็อตคานก็สวยนะนี่ดูชัดเจนมากนะหม้อน้ำเดิมๆเลยนะครับผมเนี่ยตัว L ชัดเจนนะเนี่ยคานเดิมๆสวยๆเนี่ยเพจสวยงามนะสติกเกอร์สวยงามเนี่ยดูอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยสวยนะเห็นไหมเลี่ยมๆเลยนะครับผมสวยๆนะครับผมมาขออนุญาตปิดฝาหน้านิดนึงนะครับนี่นี่นะครับผมสวยงามนะคันนี้นี่เป็นแบบแคลรี่บอยทรงกระดองเต่านะคันนี้นะนี่โอ้คันนี้เป็นล้อกระทะนะครับ มีฝาครอบนะครับผมรู้สึกยางใหม่ด้วยยางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมนี่นะไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างนะครับ มือเปิดโครเมียมสวยงามนะนี่ Smart Cab นี่แบบนี้เนี่ย Smart Cab นะ สวยนะ ดูเลขไมล์ก่อน เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะ คันนี้เลขไมล์ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ นี่เป็นเกียร์เดินหน้าหก speed ด้วยนะ นี่หน้าจอก็มาตรฐานครับ ยู เอส บี ซี ดี เอ็ม พี สาม Bluetooth จัดไปนะครับผมสวยงามเนี่ยดูนะครับผมสวยเนี่ยอย่างที่แซมบอกแซมก็ recheck ตัวเนี่ยกระบะท้ายเห็นไหม เม็ดอาร์คอยู่ครบเนี่ยสวยงามนะครับผม มือเปิดไฟฟ้าหมดพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ ดู ดูคัสซีสวยงาม สวยงามมากนะ นี่ นี่นะ ตัวแครี่บอยตรงนี้ใช้งานได้จริงนะครับมีกุญแจล็อกเปิดปิดได้นะแซมเช็คแล้ว ก็นี่ข้างในนะ เลี่ยมเลย นี่นะสวยงามนะครับเลี่ยมๆนะอ่ะให้ดูเต็มเต็มหน่อย อ่ะ สวย นะครับ อ่ะดูช่วงล่างหน่อยโอ้โห เนี่ยดำสนิทเลย นี่ อันนี้ไม่ได้พ่นกันสนิมนะครับแค่ล้างอัดฉีดนะสวย ให้ดู สวยงามนะ เนี่ยรอย เนี่ยเม็ดอาร์ก็อยู่เห็นไหมเนี่ยเช็คให้หมดนะครับผม นี่ เนี่ยสวยงามเบาะแคปคันนี้มันเปื่อยนะแซมซื้อให้ลูกค้าใหม่นะเดี๋ยวพรุ่งนี้แซมใส่ให้นะซื้อเย็นนี้ให้นะไม่ใช่ว่าหายนะเดี๋ยวแซมซื้อให้ใหม่นะครับผมไม่ต้องห่วง นะครับแล้วก็ในส่วนของ อุปกรณ์ช่วยเหลือเนี่ยเช็คให้หมดเห็นเนี่ยครบนะ ไม่ต้องห่วงนะครับผม รีเช็คให้หมดนะ ภาษี อ่ะต่อให้เรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับต่อแล้วหมดปีหกแปดนะครับผม ปิดก่อน อ่ะ ขอบคุณคุณลูกค้านะครับที่ไว้ใจเชื่อใจแซมจองออนไลน์มาเลยนะครับผม รับรองว่าแซมดูรถให้ก่อนแน่นอนนะสวยแซมก็บอกว่าสวย โดนก็บอกว่าโดนนะครับเดิมก็บอกว่าเดิมแน่นอนนะ ไม่โกหกไม่ปกปิดแน่นอนนะใครอยากได้รถสวยๆแบบนี้โทรมานะครับศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สองนะครับผม ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง ไปแล้วและสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ